ในการใช้งานแทรกเตอร์ปรับอากาศนะครับ ช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราจะต้องมีจุดตรวจเช็คประจำวันของระบบปรับอากาศ สวัสดีครับ พบกับผมเบิร์ตสรายุทธกับรายการคู่หูดูแลรถ ในการใช้งานแทรกเตอร์ปรับอากาศนะครับ ช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่เพื่อให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น เราจะต้องมีจุดตรวจเช็คประจำวันของระบบปรับอากาศ ในแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นใหม่นะครับ ก็คือรุ่น L ห้าสิบ SP Air Cabin เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก่อนการตรวจเช็คตัวรถแทรกเตอร์ ลูกค้าควรจะจอดรถในพื้นที่ราบนะครับ วางอุปกรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังลงให้สุด
ปลดเกียร์ในตำแหน่งว่าง
ล็อกเบรกมือทุกครั้ง และดับเครื่องยนต์ก่อนการตรวจเช็ค จุดแรกที่เราจะพาไปตรวจเช็คนั่นก็คือด้านหน้าของเครื่องยนต์ เราจะมาตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับว่ามีการรั่วซึมตามจุดยึดต่างๆไหมนะครับ ท่อน้ำยาแอร์มีฝาปิดตรงจุดตรวจเช็คทั้งสองท่อหรือไม่นะครับ สายหุ้มหรือข้อต่อต่างๆ ไม่มีการเสียหายชำรุดหรือผิดรูป อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือสายพานคอมแอร์ด้านหน้าเราก็ต้องมีการตรวจเช็คแล้วก็ปรับตั้งเป็นประจำเพื่อให้ประสิทธิภาพการใช้งานของระบบแอร์นั้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาตรวจเช็คห้องโดยสาร ห้องโดยสารเราจะตรวจเช็คทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวห้องโดยสารครับ เราจะมาตรวจเช็คภายนอกห้องโดยสารก่อน ภายนอกเราจะตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ เราจะตรวจเช็คกระจกนิรภัยว่าแตกร้าวหรือไม่ หรือชำรุดเสียหายหรือไม่นะครับ เช็คการล็อกของประตูห้องโดยสารว่าปิดสนิทหรือไม่นะครับ ตรวจสอบดูกระจกมองข้างทางด้านซ้ายและด้านขวา ตรวจสอบดูสปอตไลท์สองด้านหน้านะครับว่าแตกเสียหายหรือไม่พร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ การตรวจเช็คที่ด้านหลังห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีถังใส่น้ำปัดน้ำฝนของตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหลังเราก็ต้องมีการตรวจเช็คด้วยว่าในถังน้ำเนี่ยมีน้ำหรือไม่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องตรวจเช็คนั่นก็คือชุดสปอตไลท์ด้านหลังของตัวห้องโดยสารทั้งสองข้างนะครับ ว่าเสียหายไหมแตกร้าวน็อตยึดอยู่ครบหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับที่เราจะทำการตรวจเช็คนั่นก็คือภายในห้องโดยสาร เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างก่อนการใช้งานนะครับ ก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับ เราจะต้องตรวจสอบการทำงานของก้านปัดน้ำฝนด้วย โดยจะมีสวิตช์ที่แผงคอนโซลภายในห้องโดยสารนะครับ ให้เราทำการกดเช็คเพื่อตรวจสอบการทำงานของ ก้านปัดน้ำฝน โดยเราจะต้องเปิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง on นะครับ เสร็จแล้วกดตรงปุ่มสัญลักษณ์ก้านปัดน้ำฝนเพื่อตรวจสอบการทำงานของก้านปัดน้ำฝนนะครับ การตรวจเช็คการทำงานไฟสปอตไลท์ด้านหน้า ก็จะมีสวิตช์อยู่ภายในห้องโดยสารเช่นเดียวกัน เราก็ต้องเปิดตรวจเช็ค ว่าไฟสปอตไลท์ด้านหน้าติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็สปอตไลท์ด้านหลังของห้องโดยสาร เปิดเพื่อทำการตรวจเช็คดูว่าไฟติดหรือไม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น กรองของระบบแอร์ที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คว่ากรองอุดตันมีเศษฝุ่นหรือกรองฉีกขาดหรือไม่ครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบท่อลมของระบบแอร์นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ช่อง เราก็ต้องทำการตรวจเช็คดูว่าท่อลมเราสามารถเปิดปิดได้หรือไม่ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นไฟภายในห้องเก๋งนะครับ ก็ต้องทำการเปิดตรวจเช็คนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดแนะนำหรือจุดตรวจเช็คผู้ใช้งาน สามารถตรวจเช็คเองได้เป็นประจำก่อนการใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของระบบแอร์ให้มากยิ่งขึ้น จะดีกว่าไหม ถ้าร้อนๆแบบนี้เรามีแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P Air Cabin ไว้ใช้งานที่มาพร้อมกับการบริการหลังการขายและ เค เอ็ม Package อย่าลืมกดติดตามข่าวสารและสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องสยามคูโบต้า และหากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานแทรกเตอร์รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P Air Cabin สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ